สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผม มาอยู่มากินข้าว
บ่แม่นเงินได้เป็นแสนแล้วบ่จั่งนั่งถ่ายปานนี้
มากิน <laughs> อืมอย่าว่าเป็นแสนเขาจะได้หาร้อยมากินข้าว
อิหยัง
เทื่อแรกบ่นี่
เออไทยแลนด์ห้าร้อย
โอ้ก็ญ้อนเพิ่นมัน
มามากินข้าวมากินข้าวร้อน
โอ้เงิน YouTube บ่
รออเมซอนเปิดครับ
อร่อยนี่คือหักไป
<laughs> ยังครับ
นั่นแหละ <laughs> ยังว่าเหรอ
ไม่มัน มันอยู่ในนี่แม่พี่อาจูนี่แม่มันบอกอยู่ในแอปแม่
เออแล้วว่าคันหักเดี๋ยวเขาไปหักเอง
ปาดมารอดกินอเมซอนครับ
เขา
ครับเตง
พื้นก็
เขาหน่วยก็สรุปให้
พื้นเพิ่นก็ทันได้แห้งอยู่เนาะ
ยัง
ต้องให้ได้หลายๆเดือนแรกเขาจั่งสิให้สิมาห้าร้อยพันหนึ่งเขาบ่ให้เดะ
บ่ จักบาทจักบาท
เออแต่ก็ปีศาจ
โอเคแม่ๆครับช่วยช่วยน้องลบอันอันแชร์กดไลค์กดแชร์ไปเบิ่ง YouTube เนี่ยคอมเมนต์หลายๆเบิ่งคลิปโฆษณาหลายๆอัน
แจ็คเราบ่เคยได้นำเขาเขาเราได้อยู่
บ่ต้องข้ามโฆษณาแม่ๆถ้าลบได้พันหนึ่งเพิ่นบ่ให้ลบเดะแม่ๆต้องได้แบบ
อืม
สี่พัน
แต่พันหนึ่งได้พันหนึ่งเขายังหักไปแล้วก็ยังบ่ได้อีก
นั่นแม่ ต้องได้จักห้าพันแหน่แม่เนาะเดือนนี้เนาะแม่เนาะช่วยแหน่ <laughs> นี่ครับกำลังจะยังไงเอ่ยยังไงต่อยังไงเอ่ย
ไปทำอะไร ฮะ
เขาอเมซอนเอาพี่บัสบ่กินบ่
ถือมาอย่างถุงอ่ะ
อืม
พี่บัส
เฮ้ยเขาไปก่อน
ไอ้มันเปียกอยู่อ่ะ
มาแม่
บ่ต้องแหงก่อนบ่
ได้อยู่อเมซอนคนแรกพี่วัดมาแม่มา
มามาฟังผู้ใดสิฟังไปถ่ายคลิป
พี่วัดเอาอีหยังครับ
อยากกินอะไรล่ะ
ไปกินหยังมาสั่ง
นี่ไงพี่พี่วัดเมนูใหม่น่ะ
โอ้ย
ที่ไปหมุนหมดเก็บเขา
บักพร้าวนมสดเอ้ยมันมีบักพร้าวพร้อมวะ
มะพร้าวนมสดอัญชันปั่น
คือแบบ ไปพี่เอาจูเข้าคนแรกเลย
เจ็ดสิบเก้าบาท
จนกว่าสินค้าจะหมด
สั่งปุ๊บหมด
มาเข้ามา
พี่อาจูเขาคนแรกเลยไปเลยอยากไปเลยเอาสั่งมีเขาคนแรกก็ได้ว่าเป็นหยังสวัสดีครับ
บ่
มารอได้มารอตั้งแต่
อันนี้
มารอตั้งแต่ตีสี่บนนอน
เนี่ยมันสิรับออเดอร์บนอย่างนี้
เอากับสั่งที่เรา
ช็อกเย็นครับ
ช่องเย็นหวานปกตินะคะ
นี่ครับ
ครับผม
ชอบ
อ้าวพี่วัดเกกินอะไรล่ะทีนี้
นี่คนแหลกอีหลีได้นี่
เลย
คนแรกเลยของปั๊มเลย
ห้าสิบห้าบาทค่ะสแกน
ครับ
สแกนจ่ายครับ
เอาพี่จูไม่เอาเหรอโอ้ยข้าจะเบิ่งกันพี่วัดว่ากินเอียงพี่วัดกินไหมนี่
อันนั้นอะไรอ่ะ
โอ้ยบักพร้าวบักปั้นบักเออ
ปั้นแบบไหนปะ
มะพร้าวนั่นเมนูใหม่เมนูใหม่เขามีเมนูใหม่ไปเบิ่งเอา
เออเอานั่นล่ะมะพร้าวนั่นล่ะ
มีมีมีหอตุ๊กตาอยู่ข้างใน
ออกหมดไป ตุ๊กตา
ไม่รู้อาจูพี่อาจูก็อยู่อันนี้เหรอเมนูใหม่เนี่ยเหรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเอียงอะครับมะพร้าวนมสดอัญชันปั่นมะพร้าวนมนมสดเฮ้ยขอเงินพี่วัดก่อนพี่วัดขอเงินหาสิบบาทไงมีร้อยหนึ่งเอาเงินสดมาร้อยหนึ่งนี่สี่สิบบาทก็ได้
ตัวอีกแล้ว
พี่ครับเอาเมนูนี้ครับ มะพร้าวนมสดอัญชันปั่น
ขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ สินค้าหมดชั่วคราว
สินค้าเบิร์ดโชว์เข้าสันวะ <laughs> สินค้าเบิร์ดพี่ว่าสินค้าหมดแล้ว ไม่กิน เอา ไม่กินมาสันวะ เอาช็อกโกแลตปั่นครับ
ช็อกปั่นหวานปกตินะคะ
หวานปกติครับผม
หกสิบบาทจ้ะ มีบัตรไหมจ๊ะ
ไม่มีครับ
ก็เดี๋ยวไม่
อุ้ยอะไรอ่ะ
เออเป็นยังไง เป็นว่า
ครับเออ
อันนี้มันคืออีหยังนี่
เป็นว่า เป็นว่าเออมันเป็นว่า
ผมเลื่อน กดมันกดบรรทัดมาได้ใช่บ่ บ่เฮ็ดเลื่อนบรรทัดมาได้
เอนเตอร์
แม่พิมพ์
เออ
เคยเคยเห็นปะ
เขาเอิ้นพิมพ์ดีด
เออพิมพ์ดีดแม่พิมพ์มาสันวะ
ไม่เคยเรียนนะไม่ได้เห็นแต่เป็นเรียนแต่ทฤษฎี
มันย้อนแสงครับครับ ด้วยบรรยากาศเนาะ
อันนี้ทองคำแท้เก้าสิบเก้า
มารอเพิ่นตั้งแต่ ตั้งแต่
ทองคำแท้เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
บ่าย มารอเพิ่นตั้งแต่ตอนนั้นนู่นเนาะตีสี่พู้นเนาะ
เบื่อ ทีซี
เวอร์
ฝากแม่กดไลค์กดแชร์ฝากแม่กดไลค์กดแชร์ให้แม่แม่ ถ้า
ฟ้าออเดอร์ที่หนึ่งเลย
ลบ ถ้าปาร์ตออเดอร์ที่หนึ่งว่าซั่นว่าปาร์ตถ้าลบอั่นบ่ได้ฮอดสี่พันห้าพันเพิ่นบ่ให้เงินเงินลบเด้อเพิ่นหัก
อยากเว้าให้ฟังอยู่แต่ว่ามันเว้าผ่านนี่บ่ได้ ปิดคลิปก่อน
อ้าว แม่ต้องช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ อั่นแม่เบิ่งโฆษณาให้ลบแหน่แม่ อั่นพอได้เงินแบบ มาเป็นค่าแบบค่ากินค่าอยู่ค่ากินจั่งซี้เนาะ
ว่าเขาเซเว่นเที่ยเดียวกับเบิด
นั่น เบิดห้าร้อยจั่งใดมื้อนี้เบิด
สี่ร้อยเก้าเก้า เอาขึ้นไหนไว้
ให้เป็นค่าแบบกับข้าวจั่งซี้แหมแม่เนาะ ป๊าดเป็นคนแรกเลยพี่อาจูไม่กินเหรอ
เห็นบ่ บ่อิ่ม
เอา
ที่แรกก็อยากจะกินข้าวแล้วล่ะอิ่ม
นั่น พี่สั่งไปแล้วรอก่อนมันใกล้จะได้แล้วช็อกโกแลตปั่น
ฟังอย่างนี้
ช็อกโกแลตปั่น ครับ รอนะครับผมป๊าดเดี๋ยวไม่ยืนรอผม ออเดอร์ลูกออเดอร์แรกนะครับ อันนี้ออเดอร์ที่สอง บรรยากาศนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะมาเสนอ
อุ๊ยเอ๊ เสียบหลอดผิดทาง ทำไม นี่แบบไม่มีหลอด ได้แล้วอเมซอน แก้วที่สอง
เอาขึ้นมาสั่งสองแก้ว
แก้วเดียว มันบ่มี
ร้านบ่กินหรอก
มันบ่มี
บ่กินหยัง
นี่ไง ช็อกโกแลตเปิ้ล ช็อกโกแลตเปิ้ล
ถ้าสิออกเดินทางยามใด
ชิบ
เป็นเมื่อยแล้วเป็นล้า
พี่อาจูลาคลิปให้หน่อย
บ๊ายบายครับ
เอาคือว่าง่ายแท้
อ๋อครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะคร
บ่ได้ยินเลย
เป็นจักคลิปแล้ว
ับ
โอ้โอ้
ฮะ
มันได้สามคลิปแล้วมัน
บ่
คลิปเดียวครับเลยคลิปเดียว
คลิปเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องน้องอ่าอาจูครับ
เอา
เอาไว้เดี๋ยว
อาจจะมีคนติดตามหน่อยๆหนึ่งพี่อาจู พี่อาจูมีคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
หมื่นหก
พูดอ่ะหมื่นพูดอ่ะ
มันเท่าใดนั่น
สามพันหก
มันจะสร้างถอมันไม่คนเบิ่ง
เดี๋ยวค่อยไป เงียน
เอาดีจนเศร้าทายซื่อ
คลิปหน้าฝากไปคลิปหน้ากับพอกันด้วยครับเป็นไหมครับ
คลิปหน้าฝากไว้เท่านี้เลย
<laughs> ก็สิบอกเมื่อกี้เอาพี่บอลต้องยางไปเสร็จแล้วเมื่อกี้ต้องยางว่าอะไร
จะว่าพื้นเหรอ
ไม่ได้พูดพื้นใครเลย
จะว่าพื้นใช่ไหม
อันนี้คือหน้าสดของพระเอกวัดสิวัฒน์ <laughs> หน้าสด
ฮะ ทำไม
เบิ่งแม่ๆที่หน้าสดวัดสิวัฒน์
ทำไมอ่ะหืม อืม อุ้ยมีจักรยานด้วยอ่ะ
ได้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 
มีจักรยานด้วย